สวัสดีครับผมคิวเทโอ
สวัสดีครับปัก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  CEO อิชิตันครับ
โอ้ยมันกดดันมากเลยพี่ ดูเลยหมื่นล้านครับผมตันซันซูอันนี้นะมันเกาหลีครับหมื่นล้านครับผม
คิวเทเป็นหนี้ผม20 ล้าน
เปลี่ยนไหนครับ แล้วก็
ปัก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  ครับเห็นบอกวันนี้เห็นมีเด็กคนหนึ่งจะมาซ่าแถวนี้ครับก็เลยลงมาดูว่าใครวะมาซ่าที่บ้านผมได้ยังไงวะ ไม่ค่อยอยากมีเรื่องเท่าไหร่
เอ้า พี่ตัน เอาพี่ตันสวัสดีครับ
ก็ประมาณอย่างนั้นแหละ
โอ้ สวัสดีครับผมพี่ไม่ได้เจอนานครับผม
ล้อเลียนครูไว้
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ล้อเล่นยังไงครับพี่
อันนี้ 1 4 ตัวฮะอิชิแปลว่าภาษาญี่ปุ่นแปลว่าหนึ่ง
อิชิอิชิหนึ่งใช่ใช่
ก็เลย1 1 1 1
อิชิอิชิอิชิ
อิชิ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 ตัน
ยังไม่ได้บอกทุกคนนะแต่ว่าจริงๆวันนี้ผมได้เป็น brand ambassador เนาะ
เป็นเหรอ
เอ้าพี่ตันก็เลือกผมเป็น brand ambassador ไม่ใช่เหรอ
กูไม่ได้เลือกต้องจ่ายตังค์ไหมอ่ะ
อ๋อก็
ไม่ต้องใช่ไหม
ลดราคาได้ครับพี่
สลับร่างเลยฮะมึงคิดผิดนะอ้าวตื่นเช้าผมก็อันนี้บ้านผมใช่ไหมตื่นเช้าผมก็ต้องออกกำลังกายแล้วก็กินข้าวไป
พี่ตันเราขายของนิดนึงไหมครับ
ไม่ต้องขายหรอกครับ
ไม่ต้องขายพี่ตันนั่น product พี่
ไม่ต้อง
ผมมาที่นี่เพื่อจะมาโปรโมท product ให้พี่ตันเนี่ย
ไม่ ต้องโปรโมทมึงยิ่งโปรโมทเขายิ่งไม่กินมึงไม่ต้องบอกไม่ต้องให้เขาเห็นไม่ให้เขาเห็นเที่ยว
เอาจริงเหรอ ผมเก็บแล้วนะครับผม
ตันซันซูจริงๆมาจากคำว่าตันสั่งสู้
ตันสั่งสู้
ภาษาเกาหลีก็พูดไปพูดมากลายเป็นตันสั่งซู
ใช่ Tansansu อันนี้คือสำเนียงเกาหลีนะแต่ว่าภาษาไทยก็แบบตันซันซู
ท่านอะไรสำเนียง ก็แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
Tansansu แปลว่าน้ำโซดาครับผมเครื่องดื่มซ่าสไตล์เกาหลีตันซันซู
เอา จะสู้ไป
จริงๆคุณตันถืออันนี้ไม่ได้อันนี้ของผมอันนี้ซ่ากว่านี่อร่อยกว่าคุณตันต้องถืออันนี้เนี่ย
อ้าว อันนี้กูขาย
กี่ปีแล้วเนี่ยนี่มันหลายปีแล้วใช่ไหม
ของเก่าที่อมตะขายดีมากมาก
ไม่อันนี้มาตาแล้วอันนี้มาตาต่อ
อันนี้ทราบไหม
อันนี้ซ่า
ไม่ทราบก็ดีกว่าทราบก็ได้นะ
ไม่ซ่าดีกว่า
นี่บ้านกูนะ เอาไปไหนวะออกกำลังกายตอนเช้าก่อนแล้วเดี๋ยวก็กินข้าวหิวแล้ว
โอ้ พี่ตันตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มกิจวัตรช่วงเช้าใช่ไหมครับ
ยังเลยก็มาก็เจอมึงเลยไง
อ๋อ
ออกกำลังกาย
เข้าห้องยิมก่อนเลย
ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
พี่กินอันนี้เหรอไม่ลองกินอันนี้บ้างเหรอพี่
ถูกก็มีในตู้เย็น
ซ่า
เฮ้ยเริ่มไปของกูมันขวดแล้ว
อร่อยกว่าใช่ไหมพี่ซ่ากว่า
อันนี้ฝาใหญ่กว่า
ญี่ปุ่นเลยเหรอเนี่ย
ก็ผมทำ
พี่มันดีมากเลยอ่ะ
เนี่ย
โอ้พี่น่าจะเปิดซาวน่านะตรงเนี้ยเหมือนมาต่างจังหวัดเลยที่แบบมาพักผ่อนรีสอร์ทอะ วันนี้เป็นการถ่ายงานสัมภาษณ์ที่แปลกใหม่แล้วก็สนุกมากนะครับเนี่ยมา
เล่นสงกรานต์
ฮาเลลูยาพี่ตังคุยงานในนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็เวลาเพื่อนมาก็คุยธุระตรงนี้แหละ
อย่างนี้เหรอพี่
เนี่ย15 ครั้ง เฮ้ยอย่างนี้
อ๋อ
ตันสันสู้
ตันซันสู้
ตันสันสู้
ตันซันสู้ โอ้ตาย
พอร้อนๆแล้วก็ลงอ่าง
ว้าว อ๋อคือแบบฮิมาลายัอย่างนี้เหรอ
เอาลงมาเลย นอน ขามาทางนี้ขามาทางนี้ หัวลงมานี่ลงจมไว้จมน้ำนับ1 ถึง 100ก็ขึ้นมา9 10 21 22 23 24 25 25เองไหนบอกว่า
พอแล้วเดี๋ยวถ่ายไม่จบวันนี้
กินข้าวไม่ทันเดี๋ยววันนี้ ที่ออฟฟิศมีงานเลี้ยงวันนี้คิวเทจะมาทำหน้าที่คุณตันคือถ้าจะ
อ๋อจริงเหรอครับ อุ้ยได้เหรอพี่
ทำได้แต่ขอให้ทำให้ถึงที่สุดนะครับ
อุ้ยแต่ ได้
ทั้งไปกินข้าวด้วย
ครับผม
แล้วก็ประชุมด้วย
ครับแล้ว
แล้วผมก็ส่งมอบ ตำแหน่ง
อุ้ยเดี๋ยวนะ
ตันอิชิตัน CEO อิชิตันครับ
จริงๆโอ้ยพี่เดี๋ยวผมมันกดดันมากเลยพี่
ทำหน้าที่วันเดียวอย่าทำให้หุ้นตกนะ
อ๋อได้ครับอุ้ยผม
โอเคไปขึ้นละ
ว้าว so nice อุ้ยผมไม่เคยใส่หมวกอันนี้เลยอ่ะ
ใครครับเนี่ย เดี๋ยวให้คุณตันเดินก่อนครับให้คุณ
ใคร
คุณตันครับเชิญ
ตันเดินก่อน
อุ้ยทำไม
ออฟฟิศฮะ
พนักงานสวยทุกคนเลยครับพี่อันนี้พี่คัดมาหรือเปล่าครับเนี่ย
เห็นไหม อ๋อนี่บริษัทผม
อ๋อบริษัทอ๋อสวัสดีครับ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 
ออฟฟิศจะเป็นวัยรุ่นทั้งนั้น
ตันซันซู คุณตันอยากพูดอะไรเหรอ
ก็ อีกหน่อยคุณก็รวยเหมือนผมมากกว่าผมอีกใช่ไหมคุณก็ต้องซ้อม
ไม่ ไม่
ไม่เฮ้ยอย่าคิดดิตอนอายุเท่านี้ผมยังจนอยู่เลยเราก็รวยกว่าผมอีกทุกคนต้องเชื่อสิว่าอนาคตคุณก็รวยกว่าคุณตันคุณทำได้คุณตันจบม.3
มี โอ้ยพี่
ยังทำได้เลยใช่ไหม
ได้ครับก็เดี๋ยวขอให้ตันซันซูขายดีนะครับผมจะได้รวยกับคุณตัน
ไม่ต้องเตรียมแล้วเอาสดๆเลยนะ
ปกติคุณตันพูดเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็ให้กำลังใจขอบคุณ
เป็น list ได้ไหมครับให้กำลังใจขอบคุณ
ให้ขอบคุณบิวให้กำลังใจแค่นี้แหละโต๊ะ
บิว อุ้ยตายแล้ว
เอา
อุ้ยทำไมตรงนี้สว่างมากเหมือนมาสวรรค์เลย
มา
โหดูนี้ดิ
โอเคครับทุกคน ขอเสียงปรบมือดังๆครับต้อนรับคุณตันครับ
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับคุณตัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตัน
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
เชิญนั่งเลยครับคุณตันเชิญนั่งครับ
โอ้ย
โอเคฮะเข้าสู่กิจกรรม Happy Monday สนุกไหมมีความสุขไหม ลุ่มลุ่มดอนดอน happy แต่วันนี้
วันนี้ผมมี TVC มาให้ทุกท่านดูอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ปวดปากกว้างแบบนี้ก็
ต้องแบบนี้ปากกว้างปากกว้างดีที่สุดตบมือให้พวกเรา
ปรบมือหน่อย
คนจะได้รับชมจำนวน 50 ล้านวิว
เฮ้ย
แล้วก็ในลำดับถัดไปนะครับคุณตันครับ ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญคุณตันครับมากล่าวกลยุทธ์ในซัมเมอร์ของปีนี้ในปีนี้ว่าคุณตันมีกลยุทธ์อะไรที่จะทำให้บริษัทของเราเนี่ยไปสู่หมื่นล้านได้ ยังไงครับคุณตันเรียนเชิญคุณตันครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ เราต้องสู้เขานะครับ
안녕하세요 안녕하세요 โอ้สู้ไม่ไหวเลยครับผมจริงๆก็เป็น3 เดือนที่ยิ่งใหญ่มากเลยครับที่ผ่านมาว้าเป็นน้องใหม่เนาะเพิ่งมาครับผมเพิ่งมาแต่ว่าอร่อยครับใช่ข้อดีก็คือมันซ่ากว่าต้องดื่มก่อนครับจะได้แบบ
ฮะ
จะได้สู้ได้ สดชื่นกว่าครับ Tansansu ครับผมซ่ากว่าเย็นกว่าครับขวดหัวขวดใหญ่ก็ ขวดใหญ่ก็ดีครับผมดีแต่มันไม่สร้างไงครับนั่นแหละทุกคนเราจะเอาตัวนี้ ไปสร้างหมื่นล้านกันครับผม หมื่นล้านครับผม Tansansu อันนี้มันเกาหลีครับหมื่นล้านครับผม Tansansu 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 Tansansu
บอกกลยุทธ์แล้วว่าปีนี้เรามีอะไรที่จะพาบริษัทเราไปถึงหมื่นล้านได้ก็คือ Tansansu ฮันนี่เลมอนขอเสียงปรบมือฮะ
ผมคิวเทปักอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
คิวเทออปป้าปัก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 
อิชิตันกับน้องปักเนี่ยจะไปประชุมไปทางนี้
โอเคไป
นะครับซิม
พาผมไปหน่อย
กับน้องชิวเทโอป้านะครับ
ผม
ครับ
คิวเทปักปักปัก
สวัสดีครับผมคิวเทโอป้า
อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เชิญคุณตันครับคุณตัน
ครับผมครับปรับลง ปรับลงไม่ได้ด้วยไม่เป็นไร
อ่ะปรับลงอ่ะมีอะไรไม่ได้วะคุณตันสั่งได้ทุกอย่างอยากจะปรับลงให้ก็ปรับลง
อ๋อไม่สั่งก็เดี๋ยวเริ่มประชุมได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับคุณตันครับก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของ <clears throat> performance นะครับของการผลิตจากฝั่งโรงงาน
3 เดือนตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้3 เดือนที่เราผลิตไปได้นะครับคุณตัน
มันต่ำกว่าเป้าหมายไหมครับ
ต่ำกว่าประมาณ1 กว่าเปอร์เซ็นต์นะถ้าเกิดเรา3 เดือนเนี่ยมันควรจะ25%
ผมไม่รู้ไง
เขาบอกพยายามก็โอเคแล้วนะ
ก็ให้โอกาสเขาสิเหรอ
เอาให้โอกาสครับผม
ครับ
ให้กำลังใจ
ไม่เป็นไรครับให้กำลังใจเอาสู้ๆครับสู้ๆครับ
สินค้าใหม่ๆนะครับที่เราการ
อ๋อสินค้าใหม่ๆ
launch ออกไป ครับก็ต้องให้คุณตันเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยครับถึงจะแล้วสายการผลิตทั้งหมด8ทั้งหมด7ลายนะครับ
อ๋อ 7 ลายครับ
ครับผม
ต่ำกว่าเป้าอยู่ดีนะครับเนี่ย
ครับผม
เหลือกี่วันเนี่ยเหลือนิดเดียวเอง
ครับก็เหลืออีก2 วันครับ
อ๋อ2 วัน จะถึง112ไหมครับ
เราจะทำได้อยู่วันนึงประมาณ 4.5 ล้านขวดครับ ครับ
โอ้
ทำไมมึงต้องอาอยู่นั่นน่ะฮะ
ไอ้นะครับ
มึงเป็นอะไรเขา
คุณตันปกติไม่ทำเหรอครับ
ผมไม่เคยอ้าฮะ
แล้วความปลอดภัยจะสูงครับเพราะจะมีเซ็นเซอร์รอบตัวเลยครับ
เงินซื้อชีวิตไม่ได้ครับผม
โอ้โห
ปลอดภัย
ขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวจะรีบพิจารณาครับ <laughs> แล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้พื้นที่
แล้วมันจะวิ่งได้เยอะขึ้นไหมครับถ้าเป็น automation
ก็วิ่งได้เยอะขึ้นครับวิ่งได้เยอะขึ้นก็อย่างที่ผมเรียนว่าเดี๋ยวปลายปีเนี่ยเรามีลายผลิตตรงนี้เพิ่มขึ้นอีก1ลายเป็น4ลาย
กับ ไอ้นะครับ
อนุมัตินะครับ
อนุมัติครับผม
20อะไร
20 ล้าน ไม่เราไม่ต้องแบบสมจริงขนาดนี้ก็ได้ไหมพี่
อะไรไม่ต้องสมจริงแล้วก็มึงเป็นคนตันอยู่นี่มาสมจริงเซ็นมาเลย
ไม่ ไม่นี่ โอ้ยตายแล้วเนี่ย คืออะไรก่อน
งบ20 ล้านค่ะเซ็นอนุมัติงบ20 ล้านให้เลยเมื่อ
อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวเซ็นตรงนี้ครับ
ค่ะ
20 ล้าน
สำเนาถูกต้อง
สำเนาถูกต้อง
โอเคครับคุณตันอนุมัติแล้วนะครับ
ผมอนุมัติแล้วครับ
เดี๋ยวยุครับไปเขียนตรงนี้ว่า
จะได้ปลอดภัย
คิวเทเป็นหนี้ผม20 ล้าน
โอ้
เรื่องที่อาจจะขอคุณตันให้คำแนะนำแล้วก็อนุมัตินะครับตัวอยู่
ได้
22.33 นะครับ อันนี้เป็นอัตรา contribution 7% นะครับเติบโต 17.1 นะครับก็ถือว่าเติบโตค่อนข้างดีครับ ยินดีด้วยกับ Total T นะครับน่าจะมาอัปเดตว่าทีเด็ดของ Tansansu ที่จะนำเสนอคืออะไรนะครับ
ผมว่าอันนี้ก็ เป็นทางที่ดีครับผม อนุมัติครับ
ขอบคุณมากครับคุณตันถ้างั้นเดี๋ยวทีมจะได้ดำเนินการต่อนะครับ ก็สำหรับการประชุมผู้บริหารวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่หน้าร้อนนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ก็ไตรมาสที่เหลือก็สู้ๆกันนะครับผม ครับ สู้ๆ
ขอบคุณคุณตันด้วยนะครับที่ให้เกียรติคุณเทมานั่งอยู่ข้างๆนี้
โอ้ยขอบคุณน้องซิมมากครับวันนี้เก่งมากครับผม โอ้สนุกมากครับผม
เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวเราจะไปเข้าร้านผมครับก็เมื่อกี้ผมเป็นคุณตันเนาะรอบนี้ให้คุณตันเป็นผมบ้างนะชูเทลป้านะทุกคนก็จริงๆก็หน้าร้านก็ต้องแบบว่าถ่ายรูปกับแฟนคลับด้วยรับแคชเชียร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ผมทำหน้าที่เป็น คิวเทปัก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 อะไรเหรอ
ปัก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 안녕하세요
안녕하세요
안녕하세요 สวัสดีครับผม
สวัสดีครับปัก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 โอเคผมก็จะเรียนแบบเขาแหละแต่ของเงินมึงนะคุณไม่ได้
เดี๋ยวผมหยิบให้ครับพี่
ผมไม่มีเงินสดมาหรอกโหแจกหมดนี้ก็ได้เหรอ
เอาได้ครับพี่ยินดีครับผมแจกได้ครับ ไม่คุณตัน น้องซิมอยู่นี่นี่
ตกลงมึงเป็น FC ใครพูดไม่รู้เรื่อง
คุณตันนะครับ
สัญลักษณ์ของคิวเทคืออะไร ทำให้ดูทำให้ดูทำให้ดู
โอ้
อะไรเลือกไปคนละหนึ่งขวดเอาอะไรเอามา เอาอะไรเลือกคนละหนึ่งขวดไม่ต้องเกรงใจ
เอาวันนี้ครับ
เรานี่ แล้วคุณเอาอะไร
เอาชิตันครับ
ฮะ
เอาชิตันครับ
ลองหอมแก้มน้องซิมก่อนจะถ่ายรูปได้อะ หอมแก้มน้องซิม เนี่ย
ถ่ายด้วย
โอ้ยยังไม่หอมแก้มเลยอ่ะ
เมื่อกี้หอมแก้มด้วยหอมหอมหอม
หอมแก้มไม่ครบด้วยเนี่ย
มีความสุข อีก 1,000 แบ่งกัน
โอ้ยขอบคุณครับ
เฮ้ย
ไอซิมเตอร์ร้าน1 2 3 4 5 6ครับพี่
เอาไป1,000แบ่งกัน6 คน
6 คน
เราเล่นเราคนอ่ะ 3,000 คนละ500ก่อนแล้วกันนะ500พนักงานก่อน ตอนนี้บินที่เท่าไหร่ละ
บินที่89ค่ะ
88ครับผมขอบคุณครับเอาสเปซตัวให้อร่อยครับ
437 บาท
โอเคคุณไม่ต้องจ่ายตังค์400 กว่า
โอ้ซิมเปล่าวันนี้
ผมเลี้ยงคุณซิมแบบปกติเขามีเอกลักษณ์ทำยังไง ปัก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  เอาไป 1,000 เวลาเจอเขาเขาจะทำอะไร เอาแรงๆกว่านี้ปัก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 โอเครับไป 1,000
เย้โอ้ชอบอ่ะน้อง
อ่ะแล้วเวลาเขาทำยังไง
ปัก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 
โอ้โห
เข้าอันนี้มันผีเข้า
ดูแถวนี้กูสู้คิวเทไม่ได้อ่ะคุณรับไป100เหลือเท่าไหร่วะ 1,000 บาท แม่ง คิวเทนี่เด็กวัยรุ่นมันรู้จักเยอะกว่ากูอีกนะกูยอมแพ้นะครับวันนี้ต้องยอมเลยนะต้องยอมกูต้องมาสยามมากกว่านี้เพราะว่ากูห่างจากสยามไปเกือบ20 ปี ยินดีกับมึงด้วยความสำเร็จ
โอ้ยพี่โอ้ยผมยินดีกับ
เอ้ยร้านนี้มึงต้องดังไปทั่วโลกแล้วมึงต้องพัฒนาให้มัน
ตันด้วยครับ
ต้องชนะเกาหลีเจ้าหนึ่งที่มาใหม่นะต้องสู้โอ้ยใครแวะมาก็มาอุดหนุนนะครับสเปซศูนย์
สยามสแควร์ซอย10ครับ
ซอย 10นะครับ
ใช่อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวมีอะไรฝากช่องคุณตันหน่อยครับ
เพราะว่า
ต่อไปผมจะพาคุณตันไปเดิน
เดินการกุศลจากนิทานคาเฟ่ไปที่ วันชีจันทร์ที่เขาชีจันทร์ใกล้ๆพัทยานะครับ
ใช่ สดๆเลยครับเดินกับคุณตัน
เดินเสร็จแล้วมึงท้ากูใช่ไหม
ท้าครับผมพี่ท้าเลย
16 กิโลผมเดินไหวเปล่าวะไม่จะบริจาค900เท่าไหร่ดีอุบไว้ก่อนเดี๋ยวดูก่อน
ได้เดี๋ยวรอดูว่าพวกเราจะทำมัน
นะ เดี๋ยวเจอกันวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่เอ๊ะกูจะให้กูเดินวันที่เท่าไหร่
อาทิตย์หน้าครับศุกร์หน้าครับผม
อ๋อศุกร์หน้าคือวันที่5เราจะเริ่มเดินประมาณ 3:30 หรือไม่เกิน4 โมง
ครับ
แล้วก็เดินไปถึงวันชีจันทร์ที่เขาชีจันทร์อ่ะ
ครับผม
ก็ที่จัดคอนเสิร์ตคาราบาวนะคิดว่าน่าจะ
อ๋อ ที่คุณตันเลย
ที่ผม
3 ชั่วโมงใช่ไหม
เพราะเราต้องไหว้พระด้วยนะ
ครับผมได้
วิหารเสียใช่ไหมแล้วเราก็ได้เงินเท่าไหร่ก็บริจาคให้โรงเรียนเขาชีจันทร์นะที่ตรงนั้นนะก็ถือว่าเป็นการแนะนำคนรู้จัก เขาชีจันทร์มึงไหวป่ะ
คุณตันไหวไหมครับ
มึงไหวเปล่า
โอ้ผมเดินจากกรุงเทพไปชลบุรีแล้วนะจริงๆคุณตันก็สบายอยู่แล้วนะทุกคน
โอ้ กลับแล้วโอ้เจอกันเจอกัน
ตัน ซัน
ใครว่าง
ซู
ใครว่างก็เจอกันวันที่5
Tansansu วันนี้วันนั้นไม่กลัวไม่กลัวเพราะเรามี Tansansu
เรามีอิชิตันฝาใหญ่
อันนี้ซ่ากว่า
อันนี้ฝาใหญ่กว่า
ไม่เดินอยู่แล้วแบบเหนื่อยก็
อันนี้เดินไปดื่มไปก็มีกลิ่นหอมๆด้วยเพราะฝามันใหญ่
ซ่า อันนี้ก็แบบ อันนี้ซ่ากว่าเย็นกว่าไม่
อันนี้หอมกว่า
กว่าอันนี้เนี่ย Korea lemon อันนี้เลมอนเลมอนก็มีผึ้งด้วยเอาไม่เนี่ย honey lemon เกาหลีเนี่ย
ไอ้บ้าไป คือเกียรคุยด้วย
สวัสดีครับผมคิวเทโอปะ วันนี้ผมจะพามาลองเครื่องดื่มซ่าสไตล์เกาหลีตันจอนฟู กินฮันนี่
อันนี้เลมอน กินให้นี่เลมอนตันซันตันซันซัน
สู้เพราะตันซันสู่หอมกลิ่นฮันนี่เลมอนในแบบอิชิตัน
เหมือนอิชิตันขวดสีเหลือง
แต่ซ่าและอร่อยกว่าสดชื่นซ่าใหม่
ยอมยอมยอม
Tansansu ฮันนี่เลมอน